สวัสดีครับพี่น้องมา ไปยังกินเลี้ยงเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้อง ยังกินไปขันไปล่างเนาะบัด
มาดูก่อนเลย แม่ดูก่อน มึงแม่จะจับ
ทอดตูดเป็ดเด้อพี่น้องเด้อ ทอดตูดเป็ดนี่แก้วเขาก็มีแม่ว่าพอใส่เอาถ้วยน้อยคนนี้คนนึงคนนึกว่าบ่มีน้ำจิ้ม
บ่บ่บ่เอาไปเฮ็ดเป็นน้ำจิ้มมีตำอยู่
จะกินน้ำจิ้มมัน
บ่แซ่บเลย
มันว่านี่มันบ่แซ่บเด้ตัวจิ้มอยู่ใส่ มันใส่ง่าย
อารมณ์บ่ดีบ่ต้องเอาใส่หรอก
อ้าหอมแต่ว่าพี่น้อง เออตำปลา หอมห่วยเลย
อยากกัดผมอยากกัดผม ปากเปื่อยเด้ อย่าโน่แล้วก็อย่าทำผมมาเขา แม่ห้าม เออ
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ อืม ง่ายๆบ้านๆ ผักจากที่เท้านุ่นเก็บมาแหละ ล้างแล้ว ใช้ถุง หรือว่าล้างแล้วกินรส จากธรรมชาติ มาเด้อบัดนี้พี่น้อง
มันกินน้ำแหน่สิกินตำ
อืม
แล้วไปทางนั้น
แซ่บครับ
กินตำป่าเด้อพี่น้องมาสบายดี
แซ่บแซ่บ
แต่แบบ
ใครก็ไม่
ไข่ดาวครกเท่าไหร่
ใครก็ไม่ดีปาก
ไข่ดาวครกเท่าไหร่
สามห้าบาท
ฮะ
สามสิบห้าบาท
โน หกสิบบาท
หกเดียว
อืม
คุ้มมันแซ่บ
แซ่บ
อืม
เหมือนข้าวบ่ม่วน แม่สิตำให้แซ่บๆเด้ออีหลาเด้อเอาแบบใดบอกมา
อืม รวมจาก
เอาเผ็ดจังหน่อย แล้วก็บ่ค่อยหวาน นัวปลาแดกค่ะเป็นนัวใช้หลายๆด้วยจัดไปหรอ
อืม
อืม ครกละหกสิบบาทเด้อคนน่ะ
เดี๋ยวกัดผมอะไร
ครกเท่าไรก็จัดมาโลด ตำกินเองมันคือบ่แซ่บจากเถื่อแท้ หนังแค่ชั่น
อืม เดี๋ยวน้อง
อืม
นั่งเรียนก่อน
ตาบอดเด้อ อ่า
อืม
บอกไม่ฟังตาแตกนะ
เดี๋ยวตาดำนะพ่อบอกให้
อืม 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 อืมน่าโอเค
เอาว่าเอา
อืมไม่อยาก อืมแซ่บ ปลาจุดเป็ด
อืม
อืมอืมมันยังให้คนให้แม่ดมนั่นน่ะอืม
อืม
คนหนาหลัก หมักกระซิงก็
อืม
ครอบครัวน้อยๆ ไม่มีผิดมีภัยกับไผ
กินนะ กินอย่างมันเขาในกวางพอดี
จะ เลือดจะพุ่งมันมาหุ่มด่าครอบครัวข่อยข่อยงึดสมองมามาของพวกมัน ฉะนั้นกูเสียม
ข่อยกับบ้าๆบอๆแบบนี้ก็ยังมาอยู่น้ำข่อยเนาะ
อืม พากันมาหุ่มด่าพากันมาเว่าดูถูกดูหมิ่นสารพัด อย่าให้ที่สู้เด้อที่สู้บ่มีนะสู้สิหูซึก ไม่ได้สู้บ่มีแดกมันสู้สิหูซึก อืม อืม มื่อนี้เป็นอะไรก็จากหนังวนแม่ อืม
อยากเรียนน้ำ อืม
ตำป่า มันกินเป็นบ่ อืม แล้วเมื่อมาชีวิตเนี่ย ตำป่าเนี่ย มีผักกันจองด้วยนะ แซ่บเวลาเรา
มาหน้าญาติเชียงมาเฮา เอี่ยมเลยกินน้ำไร อะไรลูก
เขาใส่หอยเนาะ
อืม มากินหอยมันเนาะ
แอะแอะไม่แซ่บไม่แซ่บ
อืม เดี๋ยว
อืม เอา
เอาลองดูไม่เชื่อ
เออถ้าสิส่งเสือได้บาทนี่อืม พามือกูฟาดได้บาทนี่อย่าเฮ็ดแม่บอกอย่าเฮ็ด อืมเห็นบอกท่าใส่แข้งใส่ขาเห็นบอกบาทนี่
อืม อืม ต้องทำแบบนี้
เออ เอาผ่ามาสิครับ ผ่าหรือใส่ผ่าลงสีเขียวบุญ
อืม อืม สีแดง สีแดง มา
เดี๋ยวสับสน
เนี่ยสีแดง ไปบอกไปเอา
เอาสีเขียว
สีแดง
มันสีแดงอยู่นี่อยู่ในหมอนนี่
หมอ
หมอ เออเออเออ
หมอ
เอาแม่มันนึกว่าตาน่ะ
อืม
อืม
สีแดง เนี่ยผ้าผ้า
ผ้า อืม
ผ้าอืมเด็ด
เช็ดมือ นั่งอยู่ข้างหลัง
อืม
นั่งอยู่ข้างหลังไม่ต้องมานั่งข้างหน้านั่งข้างหลังนั่งลงอืม เช็ดมือ
อืมมาให้ไรให้
อืม
ก็บอกกินแล้วบะสอแล้ว อืม อืมอืม นั่งลง
อืม
อืมอืม อืม มีเรื่องการ์ตูนปะ อ่ะ
ใช่ไหม
เออเนี่ยเบิ่งว่า ให้เบิ่งสิบนาที พอเปิดเครื่องมาอยู่
เปิดไป
ดูเลย
ยัน ขับมายัน
อืม อืม รู้เรื่อง
ได้ผลเนาะ
อืม
ก็เอาน้ำท่าตาข่อยพี่น้อง ก็เอากินน้ำมันท่าตาก็เลยเห็นเป็นดำๆแล้วก็ตัวมันมาเบิ่งมือถือ แล้วมันเฮ็ดให้ตาดำตาแตก ย่านเลย
ไม่จับอ่ะ
ยามยามค่ำไม่กล้าดูแม่เนาะ
เอาเก้าอี้มา นั่งเก้าอี้มา
อืม
อืมเอามานั่ง
อืม
อืมเออนั่งลง นั่งลงเออ นั่นละ
อืม
อืม
ย่าน
แม่แม่
ยำเลี้ยงไหม
นั่งกินส้มตำอยู่ นั่งอืมนั่งตรงนั้นแหละ
วันนี้
อืมดี
อันนี้
ไม่นั่งตรงนั้น
อืมแซ่บอ่ะ
อืม
บอกก็มิ้วเขาไปอ่ะ
เขาตำตำแสบตัว
อืม ให้กินแต่หอยมันน่ะเรื่องกินหอย อืมไอ้หอยอะไร
ผักกันจองนำ
อืม
ผักกันจองข่อยเห็นอันนั้น แล้วข่อยเห็นอยู่ตลาดข่อยซื้อมา เขาเอามาปิ้งปิ้งแล้วเอามาป่น
เอา
เอามาตำแจ่วไหม แจ่วผักกันจองไหม ข้าวเหนียวห่อนๆกินใบข้าว
เอา ที่ปันเกียรตินี่นะ
อืมนั่งลง เอานั่งไหม เอายังยกขายังไปนั่น
อืม
เออ
อืม ขอโทษเลยพี่น้อง อืม ยิ้มมาแบบไป มันวันล้างไว้ ล้างมือ
ตูดเป็ดเขาแซ่บๆ คืออยากกินปิ้งเป็ดเนาะ
มันหาซื้อใส่เนาะเป็นโตเนาะ
มันมี มีกับไก่
อืม เดี๋ยวนี้ มันก็นุ่มเลยเนี่ย หอมหอม อะไรลูก นี่เห็นป่ะ
มีเอฟซีว่าอยู่
เมียจะเอาอะไรเนี่ย น่ากลัวมาก
ผัวเมียใส่เสื้อด้วยกันเพิ่งจะเคยเห็นมาจ้ะ จะไปอยู่ไซมาจะเพิ่งเคยเห็น
ยายา
อ่า
อืมเอา
ผัวเมียเขาใส่น้ำกันหันเสื้อ
อืม
อ้วนสำคัญจะใส่น้ำกันได้เสื้อยืดเนาะ
ไม่ไป ไม่ไปเราเอามาเก็บ ไม่ไป ทำไรใครเอามาอะไรใช่ไหม มันคอยติดกล้องให้แม่แล้วตั้งเจ้า
อืม
แม่เนาะ
อืมบ๊ายบาย